สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วก็วันนี้มีลูกค้ามาดูดวงนะครับ ซึ่งก็เคยดูกับผมมาแล้ว แต่วันนี้กลับมาอีก เราก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็วันที่เราดูกันเนี่ยเป็นวันที่ 21 นะครับ มกราคม 2568 เป็นวันอังคาร เวลาก็อยู่ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
43 ย่าง 44
43 ย่าง 44 นะอ่ะเดี๋ยวผมจะดูลายมือก่อน เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันมานานนะครับ ผมก็จะดูลายมือก่อนว่าลายมือเป็นยังไงนะครับ 43 ย่าง 44 ลายมือเส้นชีวิตเข้มเด่นชัด เส้นชีวิตแยกออกไปทางเนินจันทร์ ซึ่งแปลความหมายถึงเป็นคนรักอิสระนะครับ เส้นวาสนาก็เกิดเนินพระจันทร์อีก เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้า ก็เรียกว่าคนเดินทางตลอดนะครับ ไม่อยู่กับที่ เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์คือเราอยากจะได้ตังค์อยากจะได้เงินได้ทองอะไรเนี่ย เราก็ต้องเดินทางนะครับ แต่เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์มันดีตรงที่ว่าหาเงินง่าย
อืม
นะครับ แล้วก็ใช้เก่งเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เพราะว่ารักอิสระตามใจตัวเราเองคำว่ารักอิสระเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับว่าเราอยากได้อะไร เราอยากเห็นอะไร เราอยากจะไปเที่ยวไหน เราตามใจตัวเองหมด แล้วดวงนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ มีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนที่มี sixth sense ลางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำนะครับ มีเส้นสมองยาวสวยกำลังพอดีนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของการสักลายมือมาคำว่าสักลายมือก็คือเหมือนกับว่านะครับ เราให้ความสำคัญกับนะครับมูเตลู sixth sense สิ่งต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นดวงของเราเองก็จะเป็นคนที่แบบเรียกว่าเชื่อในเรื่องของลางสังหรณ์เชื่อในสิ่งต่างแต่อยู่ง่ายกินง่ายนะ ถึงจะเป็นดวงยังไงเนินศุกร์เราสวยอะผมดูที่เนินศุกร์เนินศุกร์จะอยู่ใต้อุ้งมือนะครับ
ใช่ค่ะ
ใต้นิ้วโป้งนะครับ เนินศุกร์เป็นระเบียบเลยครับ ไม่ยุ่งเหยิงเลยพอเนินศุกร์สวยเนี่ยเขาเรียกกินง่ายหลับง่าย จะไม่ค่อยมีศัตรู พวกเนินศุกร์สวยเนี่ยมันเป็นลักษณะคนตามใจละตามใจทุกคน ตามใจคนที่เข้ามาแม้บางครั้งเขาจะเอาเปรียบเราหรืออะไรแต่คนที่มีเนินศุกร์สวยเนี่ยเลือกเอาความสุข เลือกเอาความรู้สึกนะครับ ที่ดีเหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กผมดูแล้วจากลายมือเรานิสัยเป็นคนที่สบาย ไม่ใช่คนลำบากนะ แต่เป็นคนเก็บเงินไม่อยู่แต่ ห่วงใยทุกคนใจดีมาก เนินพฤหัสกว้างผมย้ายมาดูมือข้างขวา มือข้างขวามีเส้นนะครับ วงพฤหัส2วงนะครับ วงพฤหัสเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับความรู้การศึกษา ดวงนี้ชอบเรียนรู้แต่เรียนรู้อะไรก็ไม่ได้ใช้ในสิ่งที่เรียนมา ผมเชื่อว่าลายมือเนี้ยนะครับวุฒิประดับข้างฝา คือวุฒิเรียนมาจบทุกอย่างจะมีคนที่มีวงพฤหัส2วงเลยนะ ชอบเรียนรู้เขาเรียกว่าใฝ่รู้อยู่เสมอ ค้นหาความรู้แต่ไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้ใช้เลยก็ดวงนี้มันจริงๆมันมีคนอุปถัมภ์คนเลี้ยงดูคนช่วยเหลือ ดวงของเราเนี่ยชีพจรลงเท้ามันก็ไปเที่ยวเดินทางหรือนะครับติดต่อพูดคุยอะไรเนี่ยนะครับมันจะเป็นเงี้ยชีพจรลงเท้าแต่ก็เอาตัวรอดได้อ่ะผมรู้แล้วลายมือการดูลายมือเนี่ยผมจะดูว่าเป็นทุนชีวิตว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เลือกไพ่ตั้งจิตอธิษฐานนะ เอามือซ้ายวางบนไพ่ทำจิตใจให้สบายเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วตัดไพ่1กองนะครับเมื่ออธิษฐานเสร็จตัดไพ่1กอง แล้วก็รวมอันไหนขึ้นก่อนก็ได้ ตรงนี้ผมจะดูปัจจุบันก่อนว่าที่มาดูกันเนี่ยตอนเนี้ยตัวเราเป็นยังไงเราก็จะเช็คจากไพ่ ลายมือเนี่ยมันคู่มันจะดูนิสัยของคนคนนั้นผมจะสามารถดูได้ว่าเขามี power ขนาดไหนอ่ะ10ใบไพ่ตัวนี้มันจะบอกตอนนี้แหละนะครับ มาดูนะ10ใบ ตอนนี้เราจะเช็คที่ไพ่ว่าดีร้ายมันจะบอกอาจารย์มานะครับใบแรกขึ้นมา3ไม้เท้า3ไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกไพ่พบปะผู้คนเจอผู้คนพูดคุยติดต่อไม้เท้าถือว่าขยัน ใบที่2 10ถ้วยครอบครัวความรักความสุขนะครับก็เจอผู้คนนะครอบครัวความรักความสุขก็คืออัธยาศัยเราดีคนที่ได้10ถ้วยส่วนใหญ่จะคนของประชาชนคนของส่วนรวมคนของครอบครัว ใบที่3 8ไม้เท้าชอบเรียนรู้ก็ตรงกับวงพฤหัสที่ผมบอกว่าชอบเรียนรู้ไม่อยู่เฉยนะครับไฟที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองใบที่4 9ถ้วยอาหารของกินความสุขความอุดมสมบูรณ์พวก9ถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าค่ำลงมาเนี่ยเย็นลงมาหรือจะไปไหนแล้วแต่ก่อนจะเข้าบ้านต้องแวะตลาดแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตแวะเซเว่นแวะอะไรเงี้ยเพื่อซื้อข้าวของอาหารเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยเราจะเป็นเงี้ยใบที่5 7ไม้เท้ามุมานะอุตสาหะเพียรพยายามใบที่6นะครับ5ถ้วยอยู่บ้านไม่ติดเนี่ยไพ่จะบอกว่าอยู่บ้านไม่ติดนะ5ถ้วยมันไม่ได้เป็นอะไรร้ายถ้ามันอยู่กับไพ่ดีๆเนี่ยคือออกทุกวันนะผม
ใช่ใช่ จริงๆมาก
<laughs> เห็นไหมออกจากบ้านทุกวันอยู่ไม่ได้
ใช่
นะครับแล้วก็ต้องรีบกลับรีบกลับคือพวกถ้วยเนี่ยนะมันจะไปไหนแล้วแต่เดี๋ยวมันก็ต้องรีบกลับเพราะบางทีมันคืออะไรสมมุติมีลูกพอมีลูกมันก็ห่วงลูกแล้วนะครับนะบางทีคนเราก็ไปรับไปส่งลูกหรืออะไรแค่นั้นแหละแล้วก็อยู่บ้านไม่ติดก็ไปนู่นไปนี่แต่ไม่ได้ลำบากไพ่เน้นไม่ได้ลำบากแต่ชอบที่จะเรียกว่าไปนู่นไปนี่นะครับอยู่เสมอใบที่7
เออ
1ดาบกล้าหาญเข้มแข็ง ก็คือไม่ค่อยกลัวอะไรพวกหนึ่งดาบใจถึงใจกล้าไม่ค่อยกลัวอะไรไม่หวั่นใบที่8 2ดาบ2ดาบนี่ก็โทรศัพท์ communication การติดต่อสื่อสารก็เรียกว่าออนไลน์นะครับตรงนี้ถ้าจะทำอะไรก็มีจุดหลักคือโทรศัพท์เป็นจุดนะครับใบที่9 Chariot เดินทางตลอดเลยนะเธอ มีแต่ชีพจรลงเท้าใบที่10 The Moon ตื่นเช้ามืดนอนดึกอีกต่างหากอ่ะ The Moon ไพ่ก็ไม่ได้เน้นร้ายแต่เรียกว่าอยู่บ้านไม่ติดนะครับมีเหตุการณ์ที่จะต้อง ต่อวันเลยนะครับเจ้าโปรเจกต์โครงการมากมาย
ใช่
ก็เจอเพื่อนเก่าๆบุคคลเก่าๆเดินทางเนี่ยไพ่ก็เป็นเงี้ยรักอิสระนะครับรักอิสระก็คือเหมือนกับไปไหนคนเดียวตลอดนะถ้าอยากมีการไปบางทีก็คือครอบครัวความรักลูกบริวารเนี้ยนะเพราะดวงนี้ก็จะเป็นดวงที่แบบห่วงใยไพ่10ถ้วย
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังเก่งก็มีแค่กังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงมันมี5ถ้วยมีเดอะมูน2ดาบเขาเรียกว่าความกังวลความว้าวุ่นนะครับแต่ดวงชะตาไม่อ่อนแออ่ะมาเข้าคำถามวันนี้อยากจะถามเรื่องอะไรครับผมเช็คดูแล้วปัจจุบันเป็นแบบนี้
อืม คือหนูตั้งใจจะยื่นเรื่องวีซ่า กับสามีคนใหม่ อยากรู้ว่าต้องยื่นประมาณเดือนที่เท่าไหร่มันถึงจะผ่าน
จริงๆเนี่ยเดือนหน้าก็ทำแล้วกุมภาเนี่ย8ไม้เท้าเพราะดวงนี้มันกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยมันเอกสารสัญญาแล้วมันมีไพ่ความรักเนี่ยแล้ว Chariot เนี่ยลงท้ายเนี่ยประมาณเดี๋ยวคือผมทายคร่าวๆก่อนยังไม่ได้ดูอนาคตนะครับเพราะว่าดูประมาณพฤษภาคมเนี่ยดวงเราก็ต้องเดินทางละเพราะไพ่มันชีพจรลงเท้าแล้วดวงมันเดินทางไกล
อืม ค่ะ
แล้วก็สามีเนี่ยความรักเนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ย9ถ้วย10ถ้วยก็คือครอบครัวความรักความห่วงใยเนี่ยเดอะมูน2ดาบกังวลใจกังวลในทางที่นี้เหมือนกับสิ่งที่เรารู้สึกแบบเรารอคอยเราคิดไว้ก่อนแต่ไพ่ก็ประสบความสำเร็จแต่ให้ใจเย็นๆก็คือแค่มาดูหมอวันนี้มันก็คือเช็คความรู้สึกอะเพราะว่าเราได้3ไม้เท้ามันก็เก่งขยันแต่เพียงแต่เราเดินตามโดยสัญชาตญาณนะไพ่บอกว่าจะ
อืม อืม
ต้องยื่นแล้วเดือนหน้านะครับกุมภาพันธ์เพราะว่ามันเป็นไพ่8ไม้เท้า
อืม ถ้าไม่กุมภาพันธ์นะคะ
8 ถ้าไม่กุมภาก็ไม่เกินมีนาก็คือเดือน 2เดือนเนี้ยเพราะว่านี่คือมกราคืออยู่ใน5ถ้วยกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงและไพ่ของเรามันเป็นไม้เท้าใบแรกคำว่าเป็นไม้เท้าก็คือคล่องแคล่วคิดอะไรแล้วก็อยากจะทำเลย
อืม อืม อืม
3ไม้เท้าไง3ไม้เท้าคือพัฒนาเพราะฉะนั้นไพ่ตอนนี้3ไม้เท้า8ไม้เท้า7ไม้เท้าเขาเรียกโปรเจกต์นะครับโครงการสิ่งต่างเต็มอยู่ในหัวเลยเต็มอยู่ในหัวไปหมดเลยแล้วมันต้องทำด้วยเพราะว่าดวงมันกล้าหาญนะไพ่มันถึงเวลาแล้วอะที่เราจะต้อง แบบเขาเรียก move ย้ายประเทศอะผมดูจากไพ่แล้วมันยังไงก็ต้องไปนะแล้วเราเลือกไปประเทศไหน
เกาหลีค่ะ
เกาหลีโอเคมันก็มีโอกาสนะครับแฟนเป็นชาวเกาหลีหรือว่าอะไร
ค่ะเกาหลี
เนี่ยเพราะว่าเราต้องมีคนต่างประเทศเนี่ยช่วยเหลือด้วยนะแต่เขาก็ช่วยได้เพราะไพ่ตัวนี้แต่เพียงแต่เรา The Moon 5ถ้วย2ดาบกังวลใจ
ค่ะ
ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเพราะว่าเป็นดวงขยันเป็นดวงเก่งเดี๋ยวผมจะดูอนาคตนะเพราะว่าวันที่เราดูกันเนี่ยมันคือผมเช็คความรู้สึกแล้วเราไม่อ่อนแอเลยแต่เรากังวลแต่ไพ่มันก็ขึ้นมาว่าเราเป็นคนมองการไกลอยู่ผมขอให้เลือกไพ่อีก10ใบคือนับจากวันนี้จะเป็นเช่นไรการดูปัจจุบันเพื่อที่จะเช็คว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขามีปัญหาอะไรแต่ไพ่ก็บอกว่าแค่กังวลแล้วก็ไพ่เดินทางสูงมากนะสูงมาก เดี๋ยวจะให้เลือก10ใบนะครับ ซ้ายหรือขวาได้เลยนะครับ10ใบ แล้วก็รวมนะครับมาดูนะสิ่งที่ทำนายต่อไปนี้ยังไม่เกิดขึ้นวันที่เราดูกันวันที่นะครับ21 มกราคม 2568 ใบแรกมันมีความสำคัญมากว่าเกี่ยวข้องอะไรยังไงเราก็จะดูว่าไพ่มันเป็นไพ่ชุดอะไรเป็นไพ่ของเหรียญไม้เท้าถ้วยดาบนะครับก็ไพ่ชุดใหญ่ใบอะไรก็ใบนั้นนะครับความหมายตามนั้นเราได้ไพ่เหรียญเหรียญถือว่าดีจะได้รับข่าวดีนะครับเจ้าชายเหรียญก็คือปี 2568 เนี่ยเป็นปีดีครับสำหรับเรา เจ้าชายเหรียญจะเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆนะครับก็ขอวีซ่าไปเกาหลีไปอะไรก็มีโอกาสสมหวังเจ้าชายเหรียญใบที่2ราชินีถ้วยอันนี้ก็ไพ่แม่บ้านแม่ศรีเรือนนะครับก็เรียกว่าอาหารของกินนะดวงเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้อยู่แล้วอาหารของกินซุปเปอร์มาร์เก็ตสิ่งต่างเพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่ใจดีดูแลครอบครัวใบที่3สี่เหรียญสี่เหรียญก็คือพยายามรอบคอบพิถีพิถันก็คือตั้งใจทุกเรื่องใบที่4นะครับ7ดาบ7ดาบก็คือคนรักคู่รักเขาก็ต้องเดินเรื่องละวิ่งเต้นนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อที่จะให้เราผ่านนะครับบางทีก็ต้องอาศัยคนในเกาหลีคนอะไรต่างๆช่วยเหลือเราใบที่5อัศวินถ้วยกัลยาณมิตรไพ่กัลยาณมิตรก็แปลความหมายว่าเราเนี่ยเข้ากับคนได้ง่ายนะครับใบที่6 6เหรียญใจบุญช่วยเหลือ ก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งสักนิดนึงแต่หาได้ตลอดเพราะมันเป็นเหรียญ6เหรียญมันใจบุญไงมันก็ห่วงใยซึ่งเมื่อกี้ก็รอบเมื่อกี้เราก็ห่วงใยครอบครัวรักครอบครัวนะครับใบที่7นะครับ7ถ้วยความฝัน ก็เดินตามโปรเจกต์โครงการนะครับใบที่8 9เหรียญนะก็ได้เงินได้ทองชีวิตก็ดีขึ้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นใบที่9 9ไม้เท้ารักและหวงแหนคำว่ารักและหวงแหนก็คือเหมือนกับตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าจะทำสิ่งใดเนี่ยนะครับมันก็คือดูแลครอบครัวเอาใจใส่แต่ดวงของเราเนี่ยถ้าไปเกาหลีเนี่ยมันก็ต้อง7ดาบ9ไม้เท้ามันก็ยังทำงานไม่ได้นะครับคือมันจะต้องใช้ครอบครัวคู่ครองเป็นหลักนะครับ
อืม
ใบที่10นะ The Fool เนี่ยเดินทาง No Fear ก็คือผจญ ผ่านแต่กังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่มันขึ้น7ดาบปุ๊บพวก7ดาบเนี่ยมันจะเป็นไพ่วิ่งเต้นนะครับวิ่งเต้นเดินเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างโดยต้องอาศัยคู่ครองเราเป็นหลักเป็นช่วยเหลือไม่ว่าจะหาเงินหาทองหรืออะไรคู่ครองเนี่ยเขาจะเป็นคนนะครับคอยช่วยเหลือเราทุกอย่าง แต่เราก็คนง่ายอยู่ง่ายเพราะลายมือเราไม่คนลำบากแต่ชอบคิดแล้วก็เชื่อในสิ่งต่างๆก็คือพูดง่ายว่ารักในการเปลี่ยนแปลงรักในการผจญภัยอิสระนะครับก็ตามที่ผมบอกเรียนอะไรมาก็ไม่ได้ใช้แต่มีสิทธิ์ที่จะใช้ในเรื่องของอะไรดูแลบ้านดูแลครอบครัวดูแลภายในเรื่องของคนรักนั่นแหละนะครับนี่ก็คืออนาคตต่อให้ไปอยู่เกาหลีก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้อาหารขนมนมเนยของกิน ทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะนำไปใช้ในเกาหลีได้
อืม ก็ มา <laughs> โอเคค่ะ
ไม่ลำบากนะ
พอทราบรายละเอียด
ไม่ลำบากแต่เกณฑ์เดินทางเนี่ยสูงมากชีพจรลงเท้าแล้วคู่ครองก็สนับสนุนและช่วยเหลือเราแหละเพราะดวงเราก็รอบเมื่อกี้มันก็เด่น10ถ้วยก็คือคู่ครองแหละคู่ครองก็เจ้าสำราญสนุกสนานร่าเริงเฮฮาเพราะเขาเป็น9ถ้วยตำแหน่งตัวนี้นี่7ดาบ9ไม้เท้า7ดาบ9ไม้เท้าก็คือการวิ่งเต้นเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆนะครับมันก็ผ่าน
อืม
The Fool หลุดพ้นสบายใจท่องไปในโลกกว้าง No fear The Fool นี่มันจะ no fear หน่อยก็คืออะไรเกิดขึ้นก็ ยอมรับปรับตัวซึ่งเราจากดวงชะตาเป็นทั้งลายมือแล้วอยู่ง่ายกินง่ายเข้าคนได้ง่ายมันจะไม่ค่อยมีศัตรูหรอกมันก็จะมีแค่ในเรื่องของการทำงานซะส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอีก
ก็ <coughs> ไม่มีอะไรค่ะอาจารย์ก็แค่มาอยากรู้ว่าเออปีนี้มันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมาเช็ค
เป็นดี
เพราะว่า
ปีดีได้เจ้าชายเหรียญแต่มีจุดเปลี่ยนก็ที่รอบเมื่อกี้ที่มันขึ้นมานั่นแหละหักเหกังวลใจต้องตัดสินใจแต่เราพร้อมที่จะเผชิญนะครับคู่ครองคนรักเนี่ยจะเป็นเสาหลักจะเป็นคนช่วยเหลือเรา
ค่ะ อืม
ทุกเรื่อง
แต่เรื่องเงินนี่ไม่นะคะ
อ้าวเรื่องเงินหาเอง
อืม
<laughs> เขาเป็นแค่เบื้องหลังคือ support แต่ดวงเราเนี่ยมันหาเงินเองเราเป็นไพ่เจ้าชายเหรียญเขา 7ดาบ9ไม้เท้าคือติดต่อประสานงานวิ่งเต้นนะครับตรงนี้นะครับก็คือพูดแต่มันก็
อืม อืม อืม
เหมือนกับช่วยเหลือเราได้เยอะแล้วเพราะว่า
อืมใช่
ก็ต่างประเทศไงต้องอาศัยเขาเป็นหลักไง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ต้องอาศัยเขาเป็นหลัก แต่เรื่องเงินเรื่องทองเราหาเองได้ปัญญาดีแต่เพียงแต่จังหวะช่วงนี้มันยังไม่เหลือได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปแต่อนาคตเนี่ยเราได้เจ้าชายเหรียญ6เหรียญ9เหรียญนะครับมันเป็นเรื่องของการเงินการงานนะครับแต่มันเกี่ยวข้องกับอาหารของกินนะ
อืม อืม
ครับดวงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ให้ฝึกไว้อาหารของกินความสุขเพราะเราเนี่ยเป็นสาย entertain เข้าคนได้ง่าย
อืม
สนุกสนานพูดเป็นเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้คำพูดแล้วก็มีโปรเจกต์ไปอยู่เกาหลีเนี่ยมันก็เป็นแนวนี้แต่7ดาบ9ไม้เท้ามันก็ยังแบบคือเหมือนกับต้องอยู่เป็นแบบผีน้อยก่อนนะผมดูแล้วนะ7ดาบ9ไม้เท้าเนี่ยคือ7
<chuckles> เออ ทำงานก็ผิดกฎหมายอยู่ <laughs>
ถูกต้องเนี่ย7ดาบนี่คือผมบอกไงคือคนได้7ดาบมันเป็นแอบอยู่
เออ
ก็ผมก็ต้องเรียกว่าผีน้อยนั่นแหละเนาะแต่มันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าตรงที่ว่า
อ่าค่ะ
เราเนี่ย มันเข้าคนได้ง่าย
อืม
พอเข้าคนง่ายๆมันรู้จักวางตัวมันจะไม่สร้างปัญหาให้กับใครแล้วมันก็มีกัลยาณมิตรพอไปอยู่แล้วคนที่เราไปอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็มีสนิทสนมกับเราก็คอยเป็นหูเป็นตาช่วยเหลือนะครับก็ต้องทำดีกับคู่ครองอย่างเดียวเนี่ยเพราะ7ดาบ 9ไม้เท้าคุณต้องทำดีกับเขาอย่างเดียวเพราะเขาเป็นคนที่แบบ
อืม ค่ะ เหรอคะ เออ ก็ต้องพึ่งเขา
เอาต้องพึ่งเขาถูกต้อง7ดาบเนี่ยคนช่วยเราได้ดีเลยแหละนะครับแต่ช่วยในทางนี้นี่ก็คือในเรื่องของเขาเป็นพลเมืองประเทศนั้น
ค่ะ อืม
ก็จะช่วยเหลือเป็นหูเป็นตาเป็นอะไรต่างๆรู้ทางหนีที่ไล่
คนนี้น่าจะคนสุดท้ายแล้วใช่ไหมอาจารย์
ดวงของเราเนี่ยมันเป็นคนมีเสน่ห์ต้องบอกไว้ก่อนนะเราเป็นคนมีเสน่ห์เพราะเราได้10ถ้วยมาประกบตัวรอบเมื่อกี้ก็ได้9ถ้วยซึ่งดวงของเรามีโอกาสที่จะเจอคนได้ใหม่ไหมเรามีเสน่ห์เนี่ยดวงไพ่ถ้วยและ7ดาบเนี่ยซึ่งคู่ครองเราก็ขี้ระแวงพอสมควรนะครับแต่เธอก็ต้องทำดีเขานะครับดวงนี้ก็มีเขาเป็นเสาเรือใหญ่หลักที่จะเป็นหูเป็นตาเวลาเธอไปอยู่เกาหลี
<laughs> อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วลูกล่ะคะอาจารย์ลูก
ลูกเธอเป็นคนที่แบบ นิสัยแบบเขาเรียกสนุกอะร่าเริงเธอเป็นคนได้ลูกที่แบบพึ่งพาอาศัยเธอเธอต้องอาจจะต้องไกลกับลูกหน่อยนะครับไกลกัน
อืม ค่ะค่ะไกลเลยอะอาจารย์ไม่เคยได้อยู่ด้วยกัน
ไกล เธอจะไม่ค่อยได้อยู่กับเขา
ค่ะ
นะเพราะดวงชะตามันเป็น10ถ้วย9ถ้วย
อืม
แล้วก็ในเรื่องของแต่เขาเก่งเขาตัวรอดได้เพราะเจ้าชายเหรียญเจ้าชายเหรียญก็คือลูกได้ดีแต่ดวงเธอมันเป็นดวงชีพจรลงเท้าก็อาจจะต้องไกลแต่
อืม ออกบ้านทุกวัน
นะครับแต่ก็คิดเป็นนะครับก็ดวงชีพจรลงเท้าอยู่บ้านแล้ว
ค่ะ
มันเบื่อเข้าใจป่ะเธอเบื่อเธอต้องออกไปหา
ใช่ใช่ ออกทุกวันเลย
แต่ก็ไม่มีอะไรเพราะดวงชะตาเธอแกร่งและอยู่ง่ายกินง่ายไปไหนก็เพื่อนฝูงบุคคลที่เรารู้จักเนี่ยมี6เหรียญมีเดอะฟูลก็ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับเธอก็ทำงานโดยการพูดการคุยพบปะหรือประสานงานหรือวิ่งเต้นให้กับคนนู้นคนนี้ในประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ ใช่อา
เธอดวงเป็นแบบนี้เพราะอัธยาศัยเธอดีเป็นหลักเธอจะเข้าคนได้ง่ายแต่ดวง
ค่ะ
มันฟ้องถึงเวลาที่จะต้องเกี่ยวข้องกับต่างแดนต่างประเทศแล้วมันต้องวัดใจ
อืม
the fool no fear นะครับก็ต้องอาศัยสามีเนี่ย
หนูเข้าออก10 ปี10 กว่าปีแล้วอาจารย์เข้าออกเข้าออกแต่ว่า
นั่นแหละ เข้าออก
ก็ไม่เหลือก็ไม่ <laughs> แต่ก็หาเงินได้ค่ะ
นั่นแหละแต่ปีนี้หาได้
ปีนี้ใช่ไหมคะ
ปีนี้หาได้เธอปีก่อนอาจจะไม่เหลือแต่ปีนี้มันมีเจ้าชายเหรียญ9เหรียญ6เหรียญมันมีเหตุให้ต้องรู้จักเก็บแต่ใช้เธอก็ใช้เก่งอยู่วันค่ำแต่มันจะเริ่มเป็นแบบการซื้อหรือการทำอะไรที่เป็นอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะเดือนสิงหาขึ้นไปของปี
โอ้ใช่ ใช่ ค่ะ
2568 เธอได้9เหรียญเป็นหลักเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์แล้วเช่นนะครับแปลงในรูปทรัพย์สินเป็นการไปซื้อผ่อนทรัพย์สินอะไรต่างๆอาจจะเป็นชื่อลูกอ่ะเพราะผมดูแล้วเจ้าชายเหรียญกับ9เหรียญมันต้องอาศัยลูกเป็นหลัก
อืม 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 อืม
ลูกเป็นออกเป็นนามสมมติเธออยู่เกาหลีเธอก็จะได้ลูกเนี่ยเจ้าชายเหรียญเห็นไหม center เลยที่อาจจะออกลูกอายุเท่าไหร่ละลูก
เออคนหนึ่ง24คนหนึ่ง14
เนี่ยเขาจะต้องอาศัยชื่อสมมติอยู่ในประเทศไทย
เขาจะออกรถพอดี
เอ
<laughs> น่าจะประมาณนั้นแน่เลยอาจารย์
อมันคือทรัพย์สินมันอาจจะเป็นรถยวดยานพาหนะก็ได้เพราะเธอเป็น9เหรียญไง9เหรียญเจ้าชายเหรียญนี่คือลูกจะเป็นจุดหลักเพราะดวงเธอเนี่ยชีพจรรองเท้าแต่เธอพึ่งพาใส่ได้เธอจะได้ลูกที่ดี
อืมอืม อ๋อ
นะครับ
ขอให้เป็นอย่างนี้ดู
จ้ะอันนี้ก็คืออ่านจากไพ่ที่มันเปิดขึ้น
แต่ก็ไม่ได้หวังอะไรมากเด็กสมัยนี้
ไม่หรอกเธอเป็นคนอยู่ง่ายเธอเป็นคนไม่ซีเรียสกับครอบครัวเพราะว่าเป็นคนตามใจเนินสุขเธอสวยอย่างที่อาจารย์บอกเนินสุขเนี่ยมันอยู่อุ้งมือเธอเรียบง่ายมากเพราะฉะนั้นเธอจะเป็นคนที่แบบคิดสบายคิดสบายคิดอะไรที่มันเป็นสุขใจแต่มันจะดีตรงที่ว่าตรงเนี้ยมันจะส่วนช่วยในฐานครอบครัวเพราะสิ่งที่ใกล้ตัวก็คือลูกหรือบริวารนะครับก็จะซึมซับเรานะครับเจ้าชายเหรียญเธอมีอะไรเธอใช้ชื่อลูกเป็นหลักต่อไปก็ลูกคนโต24แล้วก็14เดี๋ยวก็ลองลงมาก็ช่วยเหลือเธอได้หมด
อืม ค่ะ ง่ายมาก ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะ ก็ดวงพเนจรเล่ร่อน 7 ดาบ9ไม้เท้าก็
<laughs> จริง เหมือนเดิมอันเก่าก็เหมือนเดิมมาในจอเลย
ใช่ ใช่แต่ดีตรงที่ว่าพเนจรแล้วเธอได้ดีไงเธอได้ดีกับสิ่งที่การไปอยู่ไปอะไรไกลเธอถึงจะเป็นผีน้อยแต่เธอก็เอาตัวรอดได้เพราะว่าเธออัธยาศัยดีปรับตัวก็รู้ทัน7ดาบมันก็เป็นแค่การอยู่แบบปกปิดแต่มันไม่มีศัตรูไม่มีปัญหามันจะเอาตัวรอดได้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์
โอเคนะ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครับวันนี้มาเช็คดวงกับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs>